สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นม.2 ทุกคนพบกับครู SomChanis เรียนคณิตกับครูส้ม วันนี้ครูส้มจะพาพวกเรานะคะมาหารากที่ 2 ของตัวเลขที่มีจำนวนเยอะๆนะคะ ซึ่งวิธีการหารากที่ 2 ในรูปแบบนี้ เราจะมารู้จักวิธีแรกค่ะ คือการใช้การแยกตัวประกอบนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะมาทบทวนความรู้เก่ากันก่อนนะคะ เวลาที่เรากำลังจะหารากที่ 2 ของตัวเลขอะไรก็แล้วแต่นะคะ เรามาลองเติมคำข้างล่างกันดีกว่าค่ะ การหารากที่ 2 ของ 1,296 นะคะ ก็คือ square root 1,296 และลบ square root 1,296 นั่นเองค่ะ ซึ่งทุกครั้งเรารู้อยู่แล้วว่าการหารากที่ 2 ของจำนวนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย จะมีรากที่เป็นบวก และรากที่ติดลบเสมอนะคะ เนื่องจากค่ะ square root 1,296 นี้นะคะ ปกติเราก็จะต้องมาคิดว่า เอ๊ะ ใครล่ะที่ยกกำลังสองแล้วได้เท่ากับ 1,296 นะคะ เพราะคนที่ยกกำลังสองแล้วได้ 1,296 คนนี้ล่ะค่ะ เราจะเรียกเขาว่าเป็นรากที่ 2 ของ 1,296 นั่นเอง ดังนั้นตอนนี้เราไม่ทราบว่าใครที่ยกกำลังสองแล้วได้ 1,296 เราจึงใช้ความรู้เรื่องการแยกตัวประกอบในการหาคำตอบกันนะคะ 1,296 เราจะแยกตัวประกอบออกมาค่ะ A ลงท้ายด้วยเลข 6 เราใช้แม่ 2 ในการหาตัวประกอบแน่นอนนะคะ ก็คือใช้ 2 หารไปเรื่อยๆก่อนเลย 2 6 12 2 4 8 2 4 8 เหลือเศษ 1 นะคะ กลายเป็น 2 อะไรได้ 16 ก็คือ 2 8 16 จากนั้นแม่ 2 ต่อเลยค่ะ เพราะว่าลงด้วยเลขคู่นะคะ เป็นเลข 8 2 3 6 2 2 4 2 4 8ลงท้ายด้วยเลข 4 อีกแล้วค่ะ เอาแม่ 2 เลยแล้วกัน 2 1 2 2 1 2 เหลือเศษ 1 นะคะ 2 6 12 2 2 4 ค่ะ จากนั้นลงท้ายด้วยแม่ 2 อีกแล้วค่ะ เอาแม่ 2 หารต่อเลย 2 8 16 2 1 2 จากนั้นค่ะ โอ้ ตัวเลขคุ้นๆนะคะ 81 ค่ะ ยกกำลังสองเราได้ 81 9คูณ9 นั่นเองนะคะ ไม่จำเป็นต้องแยกต่อแล้วก็ได้ เพราะว่าเราเจอคู่ของเขาแล้วนะคะ ตอนนี้เราเจอ 9 ยกกำลังสอง เจอ 2 ยกกำลัง 2 แล้วก็เจอ 2 ยกกำลัง 2 อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะเขียนได้ว่า มันคือ 2 ยกกำลัง 2 คูณกับ 2 ยกกำลัง 2 คูณกับ 9 ยกกำลัง 2 เพราะฉะนั้นทุกครั้งของการถอดรากที่ 2 นะคะ ก็คือใครที่ยกกำลัง 2 ได้เนี่ย เราจะถอดออกมานอกเครื่องหมาย square root นั่นเองนะคะ เด็กๆจึงถอดได้ออกมาเป็น 2 คูณ 2 คูณ 9 นั่นก็คือได้เท่ากับ 9 คูณ 4 36 นั่นเองค่ะ เราลองไปตรวจสอบคำตอบกันดีกว่าค่ะว่า 36 ยกกำลัง 2 เนี่ย มีค่าเท่ากับ 1,296 จริงหรือไม่นะคะ 6 6 36 ทด 3 6 38 บวกอีก 3 เป็น 21 3 6 18 ทด 1 3 3 9 บวกอีก 1 เป็น 10 นะคะ บวกเลขกันได้เท่ากับ 1,296 จริงๆด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเราจึงรู้แล้วค่ะว่า รากที่ 2 ของ 1,296 ก็คือ 36 นั่นเองค่ะ ดังนั้นเด็กๆจะสังเกตวิธีการคิดได้ว่าถ้าเราเจอคนที่ยกกำลังสองนะคะ เราจะถอดออกมา 1 ตัวเห็นไหมคะ รากที่ 2 ของ 2 กำลัง 2 ก็คือ 2 รากที่ 2 ของ 2 กำลัง 2 ตัวนี้ก็คือ 2 แล้วก็รากที่ 2 ของ 9 ยกกำลัง 2 ตัวนี้ก็คือ 9 นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนำตัวเลขเหล่านี้มาคูณกันได้คำตอบเท่ากับ 36 นะคะ ส่วนบรรทัดต่อมาก็ไม่ยากแล้วค่ะเด็กๆ เนื่องจาก square root ของ 1 ลบ 1,296 ก็จะเท่ากับลบ square root ของ copy ด้านบนมาเลยค่ะ 2 กำลัง 2 คูณ 2 กำลัง 2 คูณ 9 กำลัง 2 นั่นก็คือลบของ 2 คูณ 2 คูณ 9 เท่ากับลบ 36 นั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็ได้ตรวจสอบแล้วนะคะว่า 36 คูณ 36 ได้เท่ากับ 1,296 ดังนั้นลบ 36 คูณกับลบ 36 ก็จะได้เท่ากับ 1,296 เช่นกันค่ะ ดังนั้นค่ะ เด็กๆจึงตอบได้ว่า square root 1,296 หรือ 36 จะเป็นรากที่ 2 ที่เป็นบวกของ 1,296 และลบ square root ของ 1,296 หรือลบ 36 ก็จะเป็นรากที่ 2 ที่เป็นลบของ 1,296 นั่นเองค่ะ ดังนั้นเด็กๆตอบได้แล้วนะคะว่ารากที่ 2 ของ 1,296 ก็คือ 36 และลบ 36 ค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ ให้เด็กๆนะคะ จดวิธีการตรงนี้ลงไปก่อนนะคะ แล้วก็เขียนข้อความลงไป ตรวจสอบอีกหนึ่งครั้งนะคะว่าข้อความที่เราทำได้จริงหรือไม่นะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วยังไงเด็กๆก็จะหารากที่ 2 ของตัวเลขเยอะๆ ได้ถูกต้องแน่นอน โดยใช้วิธีการแยกตัวประกอบนะคะ ในลำดับต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการฝึกฝน ให้เด็กๆได้ไปทดลองทำแบบฝึกหัดที่ 2.3 นะคะ จงหารากที่ 2 ของจำนวนต่อไปนี้ โดยใช้วิธีการแยกตัวประกอบค่ะ เดี๋ยวครูส้มจะไปทำตัวอย่างข้อแรกให้ดูกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเด็กๆมาเติมข้อความด้านล่างก่อนนะ เว้นพื้นที่ด้านบนเอาไว้ก่อนค่ะ รากที่ 2 ของ 961 นะคะ ก็คือ square root 961 และลบ square root 961 นั่นเองค่ะ เนื่องจาก square root 961 จะเท่ากับ square root ของตัวเลขอะไรสักตัวหนึ่งที่ยกกำลังสองแล้วต้องได้ 961 ซึ่งหน้าที่ตรงนี้เด็กๆก็ไปใช้วิธีการแยกตัวประกอบนะคะ ซึ่งตัวประกอบของ 961 เนี่ยนะคะ มันก็คือ 31 คูณกับ 31 นั่นเอง ได้เท่ากับ 961 เอ๊ะ เราลองไปตรวจสอบซิว่าจริงหรือไม่นะคะ วิธีตรวจสอบ 31 คูณกับ 31 นะคะ 1 คูณ 1 ได้ 1 3 คูณ 1 เป็น 3 3 คูณ 1 เป็น 3 3 คูณ 3 เป็น 9 ได้เท่ากับ 961 จริงๆด้วยค่ะ นั่นแสดงว่ารากที่ 2 ของ 961 นะคะ ก็เท่ากับ square root 31 ยกกำลังสองเท่ากับ 31 นั่นเองค่ะ และรากอีกตัวหนึ่งก็คือลบ square root 961 จะเท่ากับลบ square root 31 ยกกำลังสอง นั่นก็คือลบ 31 ค่ะ ดังนั้นค่ะ จากข้อความด้านหลังบอกว่าต้องเป็นรากที่ 2 ที่เป็นบวก ดังนั้น square root 961 หรือ 31 ค่ะ เป็นรากที่ 2 ที่เป็นบวกของ 961 และลบ square root 961 หรือลบ 31 ค่ะ จะเป็นรากที่ 2 ที่เป็นลบของ 961 นั่นเอง ดังนั้นเด็กๆจะตอบได้แล้วค่ะว่ารากที่ 2 ของ 961 นั่นก็คือ 31 และลบ 31 นั่นเองนะคะ สังเกตค่ะสำหรับข้อนี้เนี่ยเราต้องใช้วิธีการแยกตัวประกอบไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็มาพบว่าตัวเลขที่เราเจอเนี่ยคือเลข 31 เลย ดังนั้นการแยกตัวประกอบด้วยวิธีนี้ก็อาจจะทำให้เราเสียเวลา ครูส้มก็มีเทคนิคอีกหนึ่งเทคนิคนะคะ ซึ่งเป็นวิธีการหารากที่ 2 อีกรูปแบบหนึ่งให้เด็กๆได้นำไปศึกษาเพิ่มเติมกันค่ะ เดี๋ยวเราไปลองดูวิธีการหารากที่ 2 รูปแบบนี้กันนะคะ เขาเรียกวิธีการนี้ว่าการหารากที่ 2 โดยใช้วิธีการหารยาวค่ะ ใส่เครื่องหมายหารยาวนะคะ ใส่ตัวเลขลงไปค่ะ คือ 961 ขั้นที่ 1 ค่ะ ให้เด็กๆนับจากทางขวามาทางซ้ายนะคะ 2 ตำแหน่ง 1 2 แล้วแบ่งครึ่งค่ะ แบ่งส่วนคิดกันนะคะ จากนั้นค่ะ พอแบ่งส่วนเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆมองค่ะว่า เอ๊ะ ใครนะที่หน้าตาเหมือนกันคูณกันแล้วไม่เกิน 9 หรือว่าง่ายๆ ใครที่ยกกำลังสองแล้วไม่เกิน 9 นะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลขนั้นก็คือเลข 3 นั่นเองค่ะ 3 คูณ 3 เป็น 9 ลบกันเหลือเศษ 0 นะคะในขั้นตอนนี้เหมือนกับการหารยาวปกติเลย แต่ในขั้นต่อไปค่ะเด็กๆ ให้เราดึงตัวเลขปกติถ้าเป็นหารยาวเราจะดึงเพียงแค่ 6 ลงมานะคะ แต่สำหรับการหารากที่ 2 เราจะดึงทั้ง 2 ตัวนี้ลงมาค่ะ นั่นก็คือดึง 6 และ 1 ลงมา กระบวนการต่อไปค่ะ คือให้เรามองว่าใครที่จะมาเป็นตัวเลขด้านหน้าตรงนี้ใหม่นะคะ ซึ่งปกติถ้าเป็นหารยาวเด็กๆก็จะนำ3ไปหารต่อถูกต้องไหมคะ แต่สำหรับการหารากที่ 2 คือตัวเลขด้านหน้าที่เด็กๆต้องหามาใส่ใหม่นะคะ มันคือการนำผลลัพธ์ที่ได้ตรงนี้ค่ะ คูณ 2 แล้วนำมาใส่เป็นตัวเลขด้านหน้าค่ะ หรืออีกในหนึ่งเมื่อสักครู่เด็กๆบอกว่า3คูณ3เป็น 9 ให้เปลี่ยนจากเครื่องหมายคูณตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวกซะ แล้วเราก็จะใส่ตัวเลขว่า3บวก3ก็คือ 6 นั่นเองนะคะ จากนั้นให้เด็กๆไปหาหัวใจค่ะ ใครนะที่จะ คูณ สมมติว่าเด็กๆใส่หัวใจเป็นเลข 1 แล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะต้องเป็นเลข 1 ด้วย คูณกันแล้วต้องได้เท่ากับ 61 เพราะฉะนั้นตัวเลขเดียวที่ใส่ได้ก็คือเลข 1 นั่นเองนะคะ พอเด็กๆได้หัวใจแล้วก็นำหัวใจมาใส่ตรงนี้ด้วยค่ะ นั่นก็คือเลข 1 นะ ก็จะได้ว่า 61 คูณกับ 1 ได้เท่ากับ 61 นั่นเอง ลบกันได้ 0 เสร็จแล้วค่ะ วิธีการหารากที่ 2 โดยใช้การหารยาว เด็กๆก็สามารถสรุปคำตอบได้ทันทีเลยค่ะว่า รากที่ 2 ของ 961 คือ 31 และลบ 31 นั่นเองนะคะ ก็คือรากที่เป็นบวก 1 ราก แล้วก็รากที่ติดลบ 1 รากนั่นเองค่ะ อันนี้คือใช้วิธีการหารยาวนะคะ เพื่อเป็นทางเลือกให้กับเด็กๆค่ะ เราลองไปดูวิธีการหารยาวของตัวเลขที่เราทำมาแล้วนะคะ ก็คือ 1,296 ขั้นตอนแรกเหมือนเดิมค่ะ ให้นับจากทางขวามาทางซ้าย 2 ตำแหน่ง แล้วแบ่งครึ่งตัวเลขค่ะ เมื่อแบ่งครึ่งเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆมองว่า เอ๊ะ ใครนะที่หน้าตาเหมือนกัน คูณกันแล้วได้ไม่เกิน 12 หรือใครนะที่ยกกำลังสองแล้วไม่เกิน 12 คำตอบนั้นก็คือเลข 3 นั่นเองค่ะ เพราะว่า 3 คูณ 3 ได้ 9 แต่ถ้าเป็น 4 คูณ 4 เนี่ยจะได้ 16 ซึ่งมันเกินนะคะ เราจึงต้องใช้ 3 คูณกับ 3 ถึงจะได้ 9 นะคะ เพราะฉะนั้นลบกันตามปกติเหมือนขั้นตอนการหารยาวเลยค่ะ ลบกันได้ทั้งหมดเท่ากับ 3 ถ้าเป็นการหารากที่ 2 โดยใช้วิธีการหารยาวนะคะ ต้องดึงตัวเลขที่อยู่ด้านหลังลงมาเป็นคู่ค่ะ คุณครูก็เลยดึง 9 และ 6 ลงมานะคะ จากนั้นเราต้องตามหาตัวเลขด้านหน้า ซึ่งคุณครูได้บอกวิธีการหาตัวเลขด้านหน้าแล้วนะคะ ว่าเกิดจากการนำผลลัพธ์ตรงนี้คูณ 2 นะคะ ก็คือ 6 หรือจะนำจากตอนแรกหนูได้ว่า 3 คูณ 3 เป็น 9 ให้เปลี่ยนจากเครื่องหมายคูณเป็นบวกซะ กลายเป็น 3 บวก 3 ได้ 6 นะคะ เพราะฉะนั้นรู้แล้วว่าตัวเลขด้านหน้าจะต้องเป็น 6 แน่ๆ ลำดับต่อไปให้เด็กๆตามหาหัวใจค่ะ ที่หน้าตาเหมือนกัน คูณกันตรงนี้แล้วได้ผลลัพธ์ทั้งหมดตรงนี้เท่ากับ 396 นะคะ เพราะฉะนั้น เอ๊ะ ใครที่เหมือนกันคูณกันและลงท้ายด้วย 6 ตรงนี้ครูส้มก็เลยคาดเดาว่าต้องเป็นเลข 6 แน่ๆเลยค่ะ ถ้าเราใส่ 6 ตรงนี้ก็ต้องใส่ 6 ตรงนี้ด้วยนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราใส่ 7 ตรงนี้ ตรงนี้ก็ต้องเป็นเลข 7 ด้วยนะคะ ซึ่งต้องคูณกันแล้วมีผลลัพธ์ไม่เกิน 396 ตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราคิดมาแล้วค่ะว่าคำตอบของเราต้องเป็นเลข 6 แน่ๆค่ะไหนลองคูณดูนะคะว่ามีค่าเท่ากับ 396 จริงหรือไม่ 6 6 36 ทด 3 6 6 36 บวก 3 เป็น 39 จริงๆด้วยค่ะ ลบกันแล้วเหลือเศษเป็น 0 เพราะฉะนั้นหนูจึงได้คำตอบทันทีค่ะว่าตัวเลขที่หายไปตรงนี้ที่เป็นผลลัพธ์ตรงนี้นะคะ ก็คือหัวใจของเราที่ได้เมื่อสักครู่ นั่นก็คือเลข 6 นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็สามารถที่จะตอบได้แล้วค่ะว่า รากที่ 2 ของ 1,296 นะคะ ก็คือรากบวกคือ 36 และรากที่ติดลบคือลบ 36 นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ให้เด็กๆลองไปฝึกทำความเข้าใจ แล้วลองไปทำโจทย์ในข้ออื่นๆกันต่อนะคะ และพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย